ฉันตกเป็นทาสความรัก ยากนักถ่ายทอน ตกเป็นทาสรักบังอ่อน หมดทุกห้องหัวใจ ได้โปรดสงสาร อย่าทรมานฉันให้ คร่ำครวญพิไร หลงควันใจเพียงเงา ฉันตกเป็นทาสเธอนั้น ทุกวันทุกวี่ ตกเป็นทาสรักคนดี แต่วันนี้ไรเจ้า ไม่ได้เห็นหน้า พาอุราใจเศร้า เจ้าช่อขัดเขา คิดถึงกันบ้างไหม เออเออน้องเอ๋ยอย่าเลยอย่าลืมลับลา โอ้โอ้ขวัญตา เจ้าเอ๋ยอย่าลาร้างไกล ฉันตกเป็นทาสความรัก ยากนักแปรผัน ตกเป็นทาสรักแจ่มจันทร์ ทุกคืนวันตลอดไป เพียงเธอบัญชา จะบุกน้ำลุยไฟ พี่จะฝ่าไป รับใช้เป็นทาสเธอ